เร็วๆออกมาเร็ว เกี่ยวบ่โดนกันแล้ว เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันเด้อครับพี่น้องครับว่ายามเกี่ยวแล้วสิได้หลายปานใด สิได้จัก
อะไรดีนะวะ เสียดายมัน บางโพด มันดีอยู่แต่มันบางโพดเสียดาย
แล้วล่ะพี่น้อง ไปรอเทเขาเด้อบัดนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดียินดีต้อนรับสู่บ้านสวนโฮมฮัก channel ครับผม มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีเด้อครับเด้อบ่าวเอได้นัดรถเกี่ยวนะครับคุยกับเฒ่าแก่รถเกี่ยวว่าให้มาเกี่ยวข้าวให้แหน่มื้อนี้สันดอกว่า นะครับผมเป็นข้าวเหนียวดอกข10ครับผม นะครับแก่สุกเหลืองเต็มทงหน้าแล้วเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เลยให้รถเกี่ยวมาเกี่ยวให้นะครับผม มาครับหลังจากที่บ่าวเอนะครับหยอดนะครับเครื่องดื่มบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าให้เจ้าหน้าเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะรถเกี่ยวกับพร้อมที่จะลงแล้วครับผม
พญาพันธุ์นี่บ่หลายมือเนาะพญาพันธุ์ นะ ของพญาพันธุ์หน้าทบกับบ่หลายมือดอก แต่ว่ารถเกี่ยวหมดเสียไปสองคันเลย หน้าผู้ใดเนาะ หน้าเราเนี่ยอะไร ทำไมยังเรา
เบิ่งครับพี่น้อง หน้าดำเป็นแถวเอ็นดูออกมา เร็วๆออกมาเร็ว เบิ่งบ่าวเอดำบักอย่างห่างเบิ่งต่อเขาเด้อว่าห่างส่ำใด อาจย้อนแสงจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง เกี่ยวบ่พอ30นาทีดอกพี่น้องสิแล้วละล่ะ <laughs> เกี่ยวบ่โดนก็แล้ว หาเก็บฮวงข้าวก่อนพี่น้อง ฮวงข้าวเหี่ย เอาไปไว้ในไฮ่นาพุ้นละ พู้นมาแล้ว เฟียงก็บ่ค่อยหนาครับพี่น้อง เพราะว่าผมดำห่างแฮง เฟียงก็เส้นน้อย ดำห่างๆ ไว้ ย้อนย่านกล้าบ่พอ พุ้นเบิ่ง เหลียวเบิ่งตอข้าว อย่างห่างเลย แต่ว่าฮวงดีอยู่นะครับ แต่ว่าพุ้นว่าอันตอมันห่าง แต่ว่าฮวงมันดีอยู่ ฮวงข้าวดีอยู่พี่น้อง เอาปีหน้าปรับเปลี่ยนใหม่ ขยับเข้าอีกจักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันเด้อครับพี่น้องครับ ว่ายามเกี่ยวแล้วสิได้หลายปานใด สิได้จักสอบ มา ยังอยู่อีกสองรอบก็เบิด ก็แล้วล่ะพี่น้อง เม็ดข้าวไหลออกดีๆ เลยพี่น้อง ไหลละๆ อยู่ น้ำเคิ่งแท็ก
ไหลดีเนาะ เสียดาย บางโพด มันดีอยู่แต่มันบางโพด เสียดาย งามโพด
เอารถมาไถเฮ็ดนาปังต่อเลย
เสียที่หนึ่งเป็นตอนนี้ ได้แล้ว ได้ได้ไง ไอ้เบี้ยไปบอก
แล้วล่ะพี่น้อง ไปรอเทเขาเด้อ ตากสามด่างสี่ด่างอยู่ <laughs> ฮะ สามด่างสี่ด่างอยู่ ด่างหน่อยๆ <laughs> โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเอบ้านสวนโฮมฮัก channel นำแน่เด้อครับพี่น้องครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ขออำลาพาจากไปด้วยภาพนี้ครับผมรถเกี่ยวกำลังขึ้นเทรลเลอร์ครับกลับบ้านกลับเฮียนครับผม โอเคครับ